สวัสดีท่านผู้ชม มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธิ อ่ะ ถึงเวลาสมควรที่จะลองเอาเปลนะครับ ขึ้นไปผูกด้านบนนะครับท่าน เพราะว่าซาเล้งมันมีเปลนะครับ ซาเล้งกับคันนี้เนี่ย เวลาเรายืนบนกระบะแล้วความสูงมันจะเท่ากันนะท่าน แต่ว่ารถคันนี้มันจะสูงกว่านะครับ เรามองดูเพลินๆ มันก็คงจะสูงนั่นแหละนะท่าน แต่เพื่อความสะดวกในการขึ้นลง เวลาเราเอาของเอาอะไรขึ้นนะ มันจะได้ง่ายนะ ช่างมันนะท่าน <coughs> สูงนี่แหละ สูงโปร่งดี มา เดี๋ยวลองเอาเปล ผมก็ถอดเอาเปลหน้าบ้านนะ มาใส่รถคันนี้ก่อน ส่วนหน้าบ้านเดี๋ยวค่อยหามาใส่คืน ลุ้นกันว่าจะผูกได้หรือเปล่า FC คิดว่ามันจะผูกได้ไหม จะผูกเปลได้หรือเปล่า จะผูกได้ไหมเนี่ย เหมือนจะได้อยู่นะ โอเค ได้อยู่ทุกท่าน แจ๋ว ได้เปลนอนเหมือนเดิมแล้ว เหมือนซาเล้งแล้ว สบายใจ นี่ก็เหลือติดพัดลม แจ๋วทุกท่าน ดีกว่าซาเล้งอีก เพราะซาเล้งมันช่วงมันสั้นไง อันนี้มันช่วงมันยาว เวลาโหลดทำคลิปผมก็ชอบทำอย่างนี้ไง ทำคลิปก็อย่างนี้ นี่ ทำอย่างนี้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ดีจังเลย เออ ดีจังเลยทุกท่าน แล้วก็ติดพัดลม ติดพัดลมไว้มุมโน้น หรือไม่ก็ติดไว้ตรงเสานี้ เอาท่านพัดลมไว้ตรงเสานี้ มันจะได้ปรับเอนซ้ายเอนขวาได้ แล้วก็วอลลุ่มไว้ตรงนี้ ไอ้ตัวที่ปรับ ไอ้ปรับพัดลมนะ ความแรงของพัดลมนะ ไว้ตรงนี้ แจ๋วทุกท่าน เบื้องต้นโอเค ใช้ได้นะ เปลในฝัน <laughs> นี่แหละทุกท่านเลย ที่ผมต้องการ คือให้มันสามารถแบบพักผ่อนบนรถได้อะนะ เวลาเราโหลดคลิปโหลดอะไร มันจะได้สะดวกสบายหน่อย ดีจังเลย โอ้ <laughs> ขาดพัดลมตอนนี้ ถ้ามีพัดลมนี่คือแจ๋วเลย อ่ะ ขาดพัดลมกับติดตั้งโซลาร์เซลล์ยังไม่มีเวลาเลยทุกท่าน เดี๋ยวหาเวลาว่างมาติดโซลาร์เซลล์ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นพัดลมไปก่อนนะ อาจจะเป็นพัดลมบ้านเราไปก่อน พัดเอา <coughs> เวลาตัดคลิปก็นั่งตัดคลิปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตรงนี้ พัดลมก็เปิดไป ที่เสียบชาร์จมือถือก็เอาไว้ตรงแถวๆนี้ หรือไม่ก็วอลลุ่มก็เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ ที่เปิดพัดลม โอเค ทุกท่าน เปลพร้อมแล้ว เดี๋ยวก็ทำที่เก็บเปลเหมือนกับรถซาเล้งนะ เก็บไว้อย่างนี้ หรือไม่ก็เก็บไว้ตรงไหนดี เก็บเปลไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้เนาะ หาที่เก็บเปลก่อน ยังหาที่เก็บเปลไม่ได้ อ่ะ โอเค ทุกท่าน เบื้องต้น พร้อมใช้งานนะครับ มากยิ่งขึ้นนะพี่น้องเอ้ย เวลาจะขึ้นไปทำคลิปทำอะไรก็สบายทีนี้ เดินขึ้นเดินลงก็สบาย เดี๋ยว มีเปลแล้ว ขาดพัดลมนะ ที่มันเหมือนซาเล้งอะนะ ขาดพัดลม พัดลมซื้อมาแล้ว เหลือแต่ติดตั้ง โอเค ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับผม